สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ อยู่น้องพิม พิมพารัตน์ค่ะ วันนี้ก็เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะคะ พบกันกับรายการคลายทุกข์ประชาชนนะคะ เรื่องร้องเรียนต่างๆนะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ ไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่รู้จะบอกใครนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ในรายการคลายทุกข์ประชาชนของเราในช่วงที่2และช่วงที่3นะคะ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เห็นอยู่คนเดียวนะคะจริงๆรถติดมากนะคะทุกวันนี้จะบอกว่าออกบ้านนี่อาจจะต้องเผื่อเวลากันบ้างเหมือนกันนะคะ อาจารย์วิโรจน์กำลังรีบเดินทางมานะคะ คาดว่าเดี๋ยวใกล้ถึงสถานีแล้ว ระหว่างที่รออาจารย์นะคะ เราไปดูข่าวกันก่อนละกันนะคะสำหรับข่าวที่ทีมงานเตรียมเอามาไว้ให้นะคะ แต่ที่สำคัญนะคะเมื่อวานนี้นะคะกับอาจารย์โสพลเพชรสว่างเนี่ยเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของคนหาย คนที่ออกจากบ้านมานะคะ ที่สำคัญนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดตากนะอำเภอแม่สอด แล้วก็เป็นคุณยายเนี่ยพาหลานมานะคะ เป็นคุณแม่ของคุณครู พัชรี นะคะ ซึ่งท่านอยู่ที่โรงเรียนวัดชิมพลีนะคะ วัดชัยชิมพลี แล้วก็คุณยายนะคะพาหลานเดินทางมาที่กรุงเทพ ปรากฏว่าเราก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าออกสื่อไปเนี่ยอย่างน้อยนะคะ สื่อเองเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยตามหาบุคคลที่หายออกจากบ้านไปนะคะ พลัดหลงไปก็สามารถโทรเข้ามาแจ้งได้ จะแจ้งข่าวดีว่าเมื่อวานนี้นะคะ ก็เรียกว่า ทางคุณครูพัชรีก็เจอคุณแม่แล้วก็ลูกสาวแล้วด้วยนะคะ เราก็รู้สึกว่า ดีใจด้วยนะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะคะ ในการช่วยประชาสัมพันธ์ เรื่องราวแบบนี้แหละที่เราสามารถที่จะ นำมาช่วยกันได้นะคะ ในรายการคลายทุกข์ประชาชนแบบนี้นะคะ อันนี้วันที่น้องหายไปนะคะ มากับคุณยาย ซึ่งคุณยายก็ไม่เคยเข้ากรุงเทพเลย แล้วปรากฏว่า ท้ายสุดนะคะ ก็ได้เจอกันสวมกอดกันแบบนี้ด้วยความอบอุ่นเลยนะคะ ก็เรียกว่าหยิบนำมา รายงานเป็นระยะละกันนะคะ อะไรที่เราช่วยกันประชาสัมพันธ์ไปเจอตัวแล้วก็ต้องรีบมาบอก ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาเราประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็จะไม่ทราบว่าเอ๊ะเจอหรือยังหรือว่ายังไม่เจอนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว และอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะคุยข่าวแล้วก็เตือนกันไปด้วยแล้วกันนะคะ ในโลกโซเชียลเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ การที่จะเอาคลิปต่างๆเนี่ยเอามาลงแล้วก็เอามาเรียกว่าเปิดแล้วก็แชร์ต่อแชร์ต่อ ซึ่งอาจารย์วิโรจน์เองเนี่ยท่านก็บอกว่า เป็นห่วงมากนะคะ ในการที่แชร์คลิปส่งต่อกันไป แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เรียกว่าว่อน อยู่เน็ตเลยนะคะ เป็นคลิปของโจเนี่ย ทำร้ายแฟนสาวนะคะรู้สึกว่าจะเป็นแฟนกันเนี่ยแหละนะคะปรากฏว่าไปทั้งเตะทั้งต่อย ทั้งตบมานะคะและที่สำคัญอ้างว่าเป็นลูกตำรวจด้วยนะคะทีมงานมีภาพมาฝากนะคะจะไปดูภาพพร้อมๆกันละกัน นะคะเป็นคลิปของบักเอนะคะเขาบอกว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ยนะในคลิปเป็นแบบนี้นะคะเราต้องเบลอหน้านิดนึงเพราะว่าน้องยัง ถือว่าเป็นเยาวชนอยู่นะคะเราก็ไม่อยากให้เห็นหน้าแต่ว่าคนดูในคลิปน่าจะชัดเจนกว่านี้แหละนะคะปรากฏว่าบนโลกโซเชียลนะคะก็มีการแชร์คลิปวิดีโอ นะซึ่งในยูไลฟ์เนี่ยนะคะเป็นคลิปเด็ดที่เขานำมาเผยแพร่กันนะคะปรากฏว่าที่มาของคลิปเนี่ยเขาก็เป็นคลิปที่แนะนำมาจากน้องเอต่อยผู้หญิงซิ่งไปวันๆนะแหลมสิงห์ลมสักนะคะมีชื่อคลิปยาวขนาดนี้เลย ภาพในวิดีโอเนี่ยนะคะเป็นภาพของน้องวัยรุ่นนะคะก็ทำการรุนแรงต่อแฟนสาวนะคะแฟนสาวถึงบ้านปรากฏว่าเรื่องมันเล็กมากๆนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะบอกว่าหญิงสาวรายนี้ก็พยายามที่จะเรียกว่าขัดขืนเหมือนแฟนทะเลาะกันนัดพบแล้วไม่ออกไปหา บุกถึงบ้านแล้วก็มาทำร้ายที่สำคัญนะคะมาถึงห้องนอนอ่ะ ซึ่งมีเพื่อนนะคะอยู่ด้วยนะคะเพื่อนก็ห้ามไอ้คนห้ามก็ห้ามคนถ่ายคลิปก็ถ่ายเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงปล่อยให้เหตุการณ์เนี่ยถึงกับลงไม้ลงมือกันขนาดนั้นแต่ที่สำคัญนะคะทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็คงเข้าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของการที่ทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของกฎหมาย ว่าอย่างไรคงจะต้องไปเรียนถามอาจารย์วิโรจน์กันนะคะแต่ว่าการกระทำแบบนี้ถามว่าผิดไหมผิดแน่นอน นะคะแล้วถามว่าเหมาะสมไหมก็ไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันด้วยละกันนะคะน้องๆวัยรุ่นก็อย่าคึกคะนอง คิดว่าตัวเองเนี่ยมีบางคนคิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะมีฐานะ มีเงิน นะเป็นลูกคนมีสีนะคะแต่ว่าภายใต้กฎหมายเดียวกันนะคะอาจารย์โสภณย้ำบ่อยย้ำทุกๆครั้งนะคะว่า ไม่มีผลนะคะไม่ว่าคุณจะร่ำรวยมาจากไหนคุณจะเป็นลูกนายพลมาจากไหนจะเป็นลูกตำรวจมาจากไหนนะคะเมื่อคุณจะทำความผิดก็ผิดเช่นเดียวกันนะคะบทลงโทษเนี่ยเขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ผู้เสียหายเองเนี่ยกล้าที่จะเดินไปไหมกล้าที่จะไปแจ้งความไหมนะคะท่านจะรักษาสิทธิ์ของท่านหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องฝากกันเอาไว้นะคะต้องเรียกว่าถ้าเป็นแฟนรายการคลายทุกข์ประชาชนของเรานะคะต้องบอกต้องมีความกล้าที่จะนะคะรักษาหน้าที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้นะคะก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งข่าวนะคะ มีอีกหนึ่งข่าวที่ต้องเตือนภัยนะคะข่าวนี้สำหรับคนที่ต้อง พักอยู่ตามหอพักนะคะเรียกว่าเดินทางจากต่างจังหวัดแล้วเข้ามาในเมืองเนี่ยนะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีหอพักเยอะ ต่างจังหวัดก็มีเยอะแต่ว่าบางหอพักเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้เลย ว่าเขาซ่อนนะคะซ่อนเรื่องราวอะไรไว้บ้างในนั้นนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะในห้องน้ำกรอบรูปที่แบบว่าแขวนติดความสวยงามเนี่ยนะคะก็ยังมีกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นกล้องเล็กๆเนี่ยนะคะซึ่งบางทีซ่อนไว้เราไม่รู้หรอกนะว่าเป็นกล้องโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงต้องระวังจริงๆนะคะในการที่จะ ไปเข้าห้องน้ำหรือว่าจะไปเช่าหอที่ไหนภาพวันนี้ที่หยิบมาฝากเลยนะคะจากเว็บไซต์กระปุกนะเขาบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เลยเตือนใจนะคะเมื่อสาวนะคะกับเพื่อนเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในห้องพัก ปรากฏว่ารูปในกรอบที่เป็นรูปหนุมานเนี่ย แหมที่วงเอาไว้ใช่ไหมคะทีมงานวงเอาไว้ให้ดู เป็นวงเล็กๆนะคะสีขาวๆถ้ามองดีๆก็เหมือนคิดว่าเป็นร่องรอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเป็นภาพเลอะภาพอะไรหรือเปล่ามีจุดด่างขาวๆแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะเบื้องหลังของภาพเนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็มีไมค์ด้วยอ่ะเขาบอกว่าเป็นกล้องที่มีไมค์เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลนะ มีกล้องแอบถ่ายมีไมค์ดักเสียงด้วยคือไปทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะคะแล้วก็มาแอบถ่ายไว้ในห้องนอนเนี่ยเพื่ออะไรนะคะแต่มาดูว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาอ้างว่า ติดเอาไว้ตั้งแต่สมัยหลานชายเขาเนี่ยอยู่ แต่ก็อยากรู้นะมันเป็นห้องนอนไปในตัวห้องส่วนตัวเนี่ยคุณไปติดเอาไว้แบบนี้คือเพื่ออะไรนะคะถ้าบอกว่าหลานชายคุณย้ายออกไปแล้วทำไมคุณไม่ถอดออกไปด้วยอันนี้ในแง่ของกฎหมายคงต้องไปเรียนถามอาจารย์วิโรจน์เช่นเดียวกันนะคะว่าการกระทำแบบนี้ผิดมากน้อยเพียงไรนะคะคราวนี้ถึงเตือนบอกว่าอย่างนี้ในหอพักนะคะไม่ว่าจะเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ที่ให้เช่า ปรากฏว่ากลายเป็นความนิยมของคนกรุงเทพอย่างที่บอกไปนะคะแล้วคนที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่น นะคนทำงาน แล้วก็มีหลากหลายนะคะที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะคราวนี้ว่าราคาเนี่ยบางคนบอกว่าแหมจ่ายราคาแพงเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ฐานะดีก็อาจจะได้ห้องที่ค่อนข้างที่จะดีตกแต่งเอาไว้สวยงามเรียบร้อยห้องที่ตกแต่งเอาไว้เนี่ยแหละค่ะตัวดีเลยเพราะว่าอะไรมันจะมีมุมมีอะไรต่างๆซึ่งเราก็จะไม่ทราบเหมือนภาพนี้เลยนะคะมีรูปแขวนโชว์ไว้คิดว่าสวยงามแต่จริงๆไม่ใช่อาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ เวลาจะไปพักไปเช่าที่ไหนโรงแรมก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแค่หอพักนะเตือนไปยังโรงแรมที่เราจะต้องไปพักชั่วคราวหรือว่าไปเดินทางต่างจังหวัดเนี่ย ต้องสำรวจหน่อยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะเวลาคุณจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนในห้องน้ำอย่างน้อยนะพื้นที่แคบปลอดภัยแล้วก็มองหน่อยนะเรื่องอาจจะมีกล้องอีกนะในห้องน้ำนี่ก็แอบถ่ายกันเยอะนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กๆเป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆนิดเดียวนะคะซึ่งจะแอบติดเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวแบบนี้ต้องหยิบมาช่วยกันเตือนนะคะ ที่สำคัญเวลาไปไหนเนี่ยนะอาจารย์โสพลบอกว่าอย่าไปคนเดียวนะไปไหนให้มีเพื่อนไปนะคะไปเป็นคู่ไปกับแฟนหรือไปกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันเพื่อนผู้ชายด้วยกันนะคะอาจจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ช่วยกันสำรวจหน่อยโดยเฉพาะคนที่ต้องไปค้างอ้างแรมที่ต่างจังหวัดนะคะก็ต้องระวังกันเอาไว้ดีๆละกันนะคะอีกสักหนึ่งข่าวนะคะระหว่างที่รออาจารย์วิโรจน์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเตือนภัยนักปั่น นะคะซึ่งอันนี้เป็นข่าวมาหลายวันแล้วนะคะตั้งแต่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะคะเชียงใหม่ก็จะมีในเรื่องราวของ นักปั่น มากันเป็นทีมมากันเป็นกลุ่มมากันจำนวนเยอะนะคะแต่ว่า เมื่อท่านดื่มแล้วเมาแล้วก็ขับ แล้วก็ไปสร้างอุบัติเหตุเนี่ยนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิต หลังจากนั้นมาเพียงไม่กี่วันนะคะกลับเข้ามาที่กรุงเทพมหานคร มีเหตุการณ์เช่นเดียวกันเกิดขึ้นเลยนะคะเป็นนักปั่นเหมือนกันเลยนะคะอันนี้เลียบด่วนรามอินทรานี่เองนะแหมจะบอกว่าใกล้ๆบ้านน้องพิมพ์เลย นะคะก็ เป็นน้องผู้หญิงเหมือนกันนะคะก็ปั่นจักรยานมากับเพื่อนเนี่ยแหละ3คนนะคะปรากฏว่า ก็มีรถนะคะที่เมาแล้วขับ มาชนนะคะปรากฏว่าน้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นะคะน่าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าสะเทือนใจแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือนักปั่นเนี่ยเขาก็ปั่นอยู่ริมถนน นะคะอยู่บนทางที่เรียกว่าสายทางที่เขาสามารถที่จะปั่นได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าการที่คุณดื่ม เมาแล้วก็ขับอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงมากนะคะต่อการที่จะไปทำให้ผู้อื่นเนี่ย ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็สูญเสียชีวิตไปในแบบนี้เลยนะคะไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ที่สำคัญนะคะก็ต้องฝากเอาไว้สำหรับนักปั่นนะคะว่า อาจจะต้องเลือกสถานที่นะคะเป็นสวนสาธารณะดีไหมนะคะอย่างน้อยเนี่ยอย่างสวนลุมนะคะซึ่งมีสถานที่กว้างขวางพอที่จะปั่นแล้วก็ปลอดภัยกว่า บางครั้งเองเนี่ยริมถนนนะคะมันก็ดูไม่น่าจะปลอดภัยสักเท่าไหร่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันกับการที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ หมวกกันน็อกที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆที่ใส่อาจจะไม่ได้ช่วย นะคะเมื่อล้มไปเมื่อถูกอุบัติเหตุที่แรงแบบนี้นะคะอาจจะถึงกับเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะคือภาพเหตุการณ์ คือดูข่าวมาก็รู้สึกว่าสลดหดหู่เหมือนกันนะคะเรียกว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียแบบนี้ด้วยนะคะก็ต้องฝากกันเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะที่สำคัญนะคะ การปั่นจักรยานแนะนำนิดนึงละกันเพราะว่าในเรื่องของกฎหมายเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการที่ป้องกันในเรื่องของหมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกนะคะจักรยานเองเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นนะคะแต่ถามว่ามันจะ safety ได้เท่าไหมอันนี้ก็คงจะต้องพิจารณาว่าไม่ใช่ใส่แค่สวยละใส่เพื่อป้องกันด้วยจริงๆนะคะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะคะอย่างจักรยานเนี่ย เราจะไม่มีไฟท้ายเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นที่ต้องไปติดไฟท้ายเพิ่มนะคะมันก็จะมีตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นชุดแต่งนะคะติดไว้ให้เห็นหน่อยละกันนะคะเวลารถข้างหลังมาเนี่ยขับช่วงพลบค่ำช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะได้รถหลังเขาเห็นนะคะอันนี้อาจจะช่วยได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะส่วนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยห่วงหน่อยเพราะว่าเขามีไฟอยู่แล้วต้องเปิดไฟหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับจักรยานเนี่ยไฟหน้าไม่มีอันนี้ก็คงต้องฝากกันเอาไว้นะคะสำหรับเรื่องราวต่างๆนะคะในแง่ของกฎหมายว่าอย่างไรเนี่ยคงจะต้องไปถามอาจารย์วิโรจน์ในเบรกที่2และเบรกที่3ส่วนแฟนรายการทางบ้านนะคะที่จะโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาต่างๆในเรื่องของกฎหมายนะคะเดี๋ยวก็สามารถที่จะจดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอไว้ได้นะคะแล้วก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ